ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้กำลังเร่งงานเต็มที่ครับช่วงนี้เอา ขอให้แรงตลอดเด้อเดี๋ยวเอา แฟน YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องน้อยๆหจก.นามศรีรุ่งเรืองครับเอา วันนี้มากับ ตีเล็ก อยู่นั่นก็ดูซาน มีทั้งดูซานโกเบวันโว แคทโอ้มีครบทุกยี่ห้อครับ เอาวันนี้แดดร้อนๆมากับ ตีเล็กครับตอนนี้ขออนุญาตรีวิวในรถเด้อ FC เฮาเพราะว่ามันแดดร้อนหลาย ว่านะ อ๋อพูดสับเอา ครบอันนั้นหจก.นามศรีรุ่งเรืองเนี่ย วาวเตเนี่ยเนาะ เจอกับ เจ้าหนุ่มวันโวเจ้าคุณปู่ออกล่าแล้วเอา ต่อยกันเลยครับเด้อ อันนี้ก็แชท อันนั้นก็โกเบ ดูซานออกมากับตีเล็กเป็นไง หนุ่มรอของป๊าป๊าลูกไส้เดี่ยวโอ้เป็นไงบริเวณนั้นครับขุดเสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จส่งงานเรียบร้อยครับบริเวณนี้เอา ก็ขุดไปเรื่อยๆครับไม่มีการหยุด ขอให้ฝนไม่ตกทำงานไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นขุด ลึกประมาณ4 เมตร 50 4 เมตร 20นะครับโดยเฉลี่ยนี่ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่งงานเรียบร้อยครับ นี่ครับงาน แก่งน้ำต้อนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ใครสนใจติดต่อได้เบอร์โทร 0834035577 ครับสวเสมครับ มีการมีงานข้างหน้าแล้วก็ซูมไลออน ฝั่งตรงข้ามมันก็ทั้งซูมไลออนทั้ง ยี่ห้อฮิตตลาดก็ โอ้คนซื้อหลาย ของไอ้ค่ายอะไรนะค่ายยังก็ลูกทั้งหนาไหม
ซุ่มไลออน
อ๋อซูมไลออนอันนั้นก็อะไรนะอยู่ไกลๆนะลืมว่ะ
ซานี่
สานี่ยี่ห้อตลาดตีตลาดเมืองไทยได้เยอะที่สุดเลย อันนี้ก็มากับตีเล็กโอ้รีวิวรู้กับลืมเนาะ นมรอ ลูกไส้เดียวนี่ลูกไส้หัวแก้วหัวแหวนเนาะ ทำงานให้เข้มแข็งบอกง่ายๆเด้องานในหนองครับ ให้ตีเล็กคุม เถ้าแก่น้อย ตีเล็กสายจดจัดเป็นไง
สบายดี
สบายดีเมียบ่ โอ้บ่เมียต้องนอนบ่เด้อเรื่องเมีย สายแข็งเอาท่านผู้ชมเอ้ย เป็นกำลังใจให้ครับบริเวณนี้ขุดใหม่เปิดไปออกไปเรื่อยๆครับงาน เยอะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ ฝั่งโน้นก็วิ่งไงกุ๊บบริเวณนู้นก็ ทั้งซานี่ ทั้งโกเบ แคทโคโมซุงานเยอะครับ งานหนองแก่งน้ำต้อนจังหวัดขอนแก่นครับอำเภอเมืองครับ ใครสนใจติดต่อได้ครับสวเสมครับ เอา เชิญในท่านแฟน YouTube เฮาก่อนนะวอลำด้วยเฮาแหนบหัก ว้ายสองขั้นหจกกะ หักสามขั้นมันครับ งานเข้าเอา หมดไปแล้วอันนั้น ไอ้หนุ่มต่ำ ต่ำสายด่วนนี่นี่ ว่ามันต่ำไปตรงกรุงเลยแล่นเป็นตะนายคือกันเนาะ พอลำด้วยไปพลาดแล้วตกหลุมเนาะ แหนบหักกึกเลย ฝั่งโน้นก็10 ล้อ จวดจัดจวดจัดเอาครับ งานยาวครับ งาน4 ปีครับ ใครสนใจนี่โทรมาเลย 0834035577 นี่งานระยะยาว วิ่ง ไว้ ช่วงนี้ทางไม่ปุ๊บเอา ไป ทีเล็กเสียบเกียร์กึบกับแล้วต้องระวังครับนี่หลุมอย่างนี้ต้องระวัง เดี๋ยวแหนบหักไปได้เอา รถไถก็อยู่ข้างบนแมคโครก็อยู่ข้างบนรับดิน ขับรถไถโจหาลาจนว่าโอ้ยบ่ได้พักเลยมัน เจอดินทรายครับเอา ไปแล้วคนผู้บ่าว ผู้บ่าวมันจะสะกดคนนี้ไอ้หนุ่ม อันนั้นก็ลูกซุปเปอร์เมาเอา สายแข็ง ฟังทางนั้นค่ะ สี2995ส่งเว้ยมันเห็ดแนวไหนนอสีนี่ เมื่อนั้นแนบหักเกินเด้ ผมสี เมื่อนึงไปมั่งปั๊มกันเว้ย นายเลย ทางผลเป็นหนุ่มป๊อปปี้ มาแท่นน้อยวิวสิกเนี่ยน้อยวิวสิก แลนลงคลองเลยให้พักผ่อนไปวัน เอา ท่านผู้ชมไปเป็นกำลังใจให้ ใครสนใจอยากได้ข้างบนนี้ทั้งรถแท็กเตอร์นะครับ แท็กเตอร์D5พะนะโอ้ย หาบางทีซีก็มา หูฉลามรถเยอะครับ งานใหญ่ 10 ล้อใส่แบกมาเต็มกองเทเลอร์เทเลอร์ ของเฮา รถหกล้อเนาะสมัยก่อนก็ทำ10 ล้อทุกวันนี้ก็เลยเอาทำหกล้อดีกว่า ตอนนี้งานชาวบ้านลดลงก็เลยมาทำงานหนองโอ้ ตับแตกเลย ปวดทางไงปุ๊บ ชมเอ้ย ไอ้ปุ๊บเลย สิบล้อทั้งแทรกเตอร์ มีแต่คันแรงๆ มีฮอดลาดปะยางมาพร้อม โอ้ย เอาทางลบแล้วเป่ากองรออยู่ ครบทีม ฝั่งนี้ผมก็ถมอยู่ฝั่งนี้ครับ วิ่งไกลกว่าเพื่อนครับ เพราะว่ามันขึ้นข้างบนยาก ต้องเป็นรถแทรกเตอร์หรือแมคโครเกียร์ ผมก็เลยเลือกถมสระครับ โอ้ เราได้รถดำ 210 มาใหม่นี่ จวดจาดจวดจาด อ๋อ ทางล่าง หนุ่มเต้เบอร์ 4 ผู้บ่าวนำเบียดเสียดแซงกันไงปุ๊บ ว่าเว้ย เป็นยังไงบัดนี้ ว่าไอ้ทหารบอย บัดนี้จะไปเป็นพระเด้ บัดนี้จะไปบวชพะนะว่า เอา ลาไปบวช โอ้ย ยามทำงานไปบวชแล้วบัดนี้ เอา เป็นไง ทหารบอย นั่นน่ะ ปลดทหารมา บัดนี้จะไปบวชให้พ่อแม่แทนคุณพะนะ เอา บวชให้สีหามาตย์กับตะบี เอา ผู้ชมเอ้ย ลูกผู้ชายโตขึ้นก็ต้องบวช เดี๋ยวตีเหล็กเราจะได้ถึงคิวเนาะ เกณฑ์ทหารเราก็บวช ถ้าก้าวไกลได้เป็นนี่ก็บ่มีเกณฑ์ทหารครับ มีแต่สมัครเอา บวช แมคโครรถดำเพียบ ทำงานบ่ได้หยุดได้หย่อน 130 ต้องรอรับดิน เข้าฝั่งนี้จะง่ายกว่า เอา ตีเหล็กถอยจนจาก ทางพุ้นมัน 10 ล้อ 130 ของเฮา ผมมาสู่เอา ครบ 7,000 ชั่วโมงเรียบร้อย เปลี่ยนครั้งสุดท้ายคราวนี้เอาถอยยาวเลย โอ้ รถไถสองคัน รถแมคโครอีกรับดินครับ เกียรติรับตำใหม่เลย เอา ม่วนปุ๊บ อ้าว ว้า ตรงนั้นเป็นหนองครับ หนองน้ำลึกมาก ประมาณ เราถมดินอยู่นี่น้ำจะไม่ต่ำกว่า 30 เมตรนะครับ 25 30 กว่า เว้ย ไปไกลบ่ได้ ย่านมันสไลด์เนาะครับเนาะ ดินทราย ดินทาม เอา ปวด บ่ได้หยุดได้หย่อนเนี่ย คือรถไถ โอ้ย ดำเรียบร้อย บ่มีติ มานี่ซุมื้อนี้บ่มีเวลาถ่ายเลยครับ เพราะว่ารถติดลม เถ้าแก่ไม่มีเวลาถ่ายเลยเร่งงานจะส่งงานอาทิตย์ที่แล้ว 3-4 วัน ตอนนี้มีเวลาถ่าย อารมณ์ดีแล้ว เถ้าแก่อารมณ์ดี ถ่ายตี๋เล็กมิวสิก ในตี๋เล็กสายจวดของเรา วันนี้อารมณ์ดีแล้ว ตี๋ใหญ่อารมณ์ดีใช่ไหม เอ้า ปวด ขอลำด้วยสายแข็งเอาได้นี่ จวดจ้าด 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 เอาหาเงินร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน เอฟซีเฮาเด้อ ทางในกรุ๊ป โอ้ย ทางทุลักทุเล เอาเกรดเดอร์มาเกรดตรงนี้เนาะ เกรดเดอร์ก็มีตั้ง 10 กว่าคันนะครับ แต่ไม่มีเวลาไปรีวิว เกรดเดอร์ของมาแต่เมืองแพร่ ว่าพะเยาก็มี โอ้ย แก่งน้ำตอนบริเวณนี้ ทางไงปุ๊บ เอา งานใหญ่ครับ แต่ราคาไม่แพงเท่าไหร่ แต่ก็เอาทำไปก่อน ช่วงนี้งานหายาก ทนไปก่อน บางคนก็มีถังลมมาพร้อม มาแต่จังหวัดไกล มีแนวปะยาง ปะยางซ่อมลูกของ เอ้ย จะไหน ของเฮาแซงกันทั่วจ้า ทั่วจ้า เอา ท่านผู้ชมเอ้ย สวัสดีครับ เอฟซี สวัสดีครับผม ฟังคนแล่นรับทำไมเอ้ย บ่ได้อยู่ได้เซา ขอให้แล้งอย่างเดียว ให้แล้วอย่างรวดเร็ว